คุณจะส่งใครมาเป็นตัวแทนในการแข่งขันอาหารฟิลิปปินส์ครับ
เชฟอนันต์ค่ะ
เชฟอนันต์จากสิงคโปร์ครับ
เชฟอนันต์คูมาเชฟรุ่นใหญ่ประจำสถาน
มา ชาติสิงคโปร์
ของประเทศ
ไดโบ
ผู้คร่ำหวอดในวงการอาหารมากกว่า สิบห้าปี
ว่า
ทำให้เขาได้เป็นคณะกรรมการและ mentor ในรายการแข่งขันทำอาหารระดับประเทศของสิงคโปร์อย่าง King of Culinary
คอมมิเตอรี่
เชฟอนันต์มีความเชี่ยวชาญด้านอาหารนานาชาติทั้งฝรั่งเศส อิตาเลียน European คลาสสิกและสไตล์โมเดิร์นรวมไปถึงอาหารหลากหลายสัญชาติในทวีปเอเชีย
เชียร์อีกด้วย
เชฟทีมชาติจากประเทศอินเดีย คุณจะส่งใครเป็นตัวแทนในการแข่งขันรอบนี้ เพื่อทำอาหารสัญชาติภูฏานค่ะ เชฟเจอีค่ะ
จอห์นสันเอบิเนเซอร์
เชฟระดับแนวหน้า
หน้า
จากเมือง
เออเดี๋ยว
ประเทศอินเดียเขาคือ mentor เชฟผู้ปลุกปั้นเชฟดาวรุ่งดวงใหม่ของประเทศอินเดียจนสามารถคว้ารางวัล
ไทย
Young Chef Award ในเวทีระดับโลก
โลกอีกด้วย
นอกจากนี้เขายังเป็นเชฟตัวพ่อสายครีเอทีฟในสไตล์อาหาร Indian fine dining อีกด้วย
ด้วยนะครับ
เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย คุณจะส่งใครมาแข่งขันอาหารในสัญชาติเลบานอนในครั้งนี้ครับ
เลบานอนก็ เชฟออฟณัฐวุฒิธรรมพันธ์
แข่งขันของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
เชฟออฟณัฐวุฒิธรรมพันธ์เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารอเมริกันเม็กซิกัน และอาหารเอเชียที่นำมาผสมผสานเป็นอาหารจานใหม่แบบไร้พรมแดนด้วยสไตล์การทำอาหารที่ดุดัน
ดัน
ทำให้เขาคว้าแชมป์รายการ The Next
ไอรอนเชฟเมื่อปี สองพันเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
และยังเป็น head chef ในรายการ Hell's
ที่เช่น
Thailand รายการแข่งขันทำอาหารระดับประเทศอีก
ด้วยนะครับ
ถือเป็นสุดยอดเชฟฝีมือฉกาจบน Kitchen Stadium
เยี่ยม
เชฟทีมชาติจากประเทศเกาหลีใต้ คุณจะส่งใครมาเป็นตัวแทนของทีมคะ
ขอสู้กับ
โดยที่คุณจะต้องทำอาหารปากีสถาน
เชฟเจ
เชฟเจจะเป็นตัวแทนในการแข่งขันรอบนี้ค่ะ
เชฟ
เจ๊คิม
รองประธานสมาคมเชฟเกาหลีใต้
ใต้
และโค้ชทีมชาติที่คัดเลือกเชฟไปแข่งขันในเวทีระดับสากลเขาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการคนสำคัญที่ถูกเชิญไปตัดสินการแข่งขันทำอาหารในเวทีระดับเอเชียหลายรายการ
การอีกด้วยนะครับ
ทักษะที่เชี่ยวชาญมากกว่า สิบแปด ปีในศาสตร์การทำอาหารเกาหลีสไตล์โมเดิร์นและอาหารตะวันตก
ปี เดิร์น อีกด้วยนะครับ
เชฟคิมมั่นใจว่าเขาจะเป็นที่หนึ่งในเกมนี้อย่างแน่นอน
นอนอีกด้วยนะครับ
เชฟทีมชาติจีนครับ คุณจะส่งใครเข้ามาแข่งขันทำอาหารเวียดนามในการแข่งขันครั้งนี้ครับ เชฟโจ เชฟโจ
เชฟโจ
เชฟโจ
โรฮัน
เชฟหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงวัย ยี่สิบแปด ปี เชฟตัวท็อปแห่งเมืองหนานจิงมณฑลเจียงซู
ยิง
ประเทศจีนการันตีด้วยรางวัลเหรียญทอง
จีนอีกด้วย
การแข่งขันเทคนิคทำอาหารระดับนานาชาติ A-Level จากหลากหลายเวทีในระดับเอเชียเชฟโจ
เออที่เราจะเจียอี โอ
ถนัดในศาสตร์อาหารจีนสไตล์เจียงซู และเปี่ยมไปด้วยทักษะการทำอาหารในแบบตะวันตก เรียกได้ว่าเขาคือเชฟสายแข็งสายเลือดใหม่ที่น่าจับตามอง
ตก ว่า เออ การ เรีย มองอีกด้วยนะครับ ที่ได้จับหน้ามอง
การแข่งขันในรอบ one on one battle พวกคุณจะมีเวลาในการทำอาหาร หกสิบ นาที และพวกคุณจะมีเวลาในการวิ่งเข้าไปหยิบวัตถุดิบและอุปกรณ์ในห้อง Iron Chef Store Room ห้า นาที และพวกคุณต้องกลับมาที่ Kitchen Stadium แห่งนี้ก่อนที่กรงเหล็ก Kitchen Stadium จะปิดลง ถ้าคุณทำไม่ได้